ค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสวันที่ 25 สิงหาคมปี 65 ในวันนี้นะคะ เช้าวันนี้ ที่กรุงเทพฝนตก แต่เช้าเลยนะคะ ก็ใครไปเรียนไปทำงานก็อดทนกับรถติดกันนิดนึงนะคะ วันนี้เจนมีข่าวสารเกี่ยวกับ NFT ในโลก Metaverse มาอัปเดตและแชร์ข้อมูลแบ่งปันเรื่องราวแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ แหล่งที่มาของข่าวในวันนี้มาจาก Bitcoin Addict มีศิลปินชื่อดังระดับโลกชื่อว่า Gal Yosef เป็นศิลปินด้าน 3D Art เขาได้กล่าวไว้ว่า Metaverse NFT จะกลายเป็นตลาดที่สำคัญในอนาคตสำหรับศิลปินดิจิทัล ความหมายของเขาที่เขาได้พูดถึงเพราะว่าเขาเป็นศิลปินที่ดังมากนะคะ เกี่ยวกับด้าน 3D เลยโดยเฉพาะและ Animation เขาได้พิสูจน์แล้วว่าการทำงาน 3D ของเขาในโลกเดิมๆของเขา มันไปสัมพันธ์กับโลก Metaverse ในอนาคต เพราะว่า ใครที่ทำงานสาย 3D ก็จะพอเข้าใจว่าการทำงานใน 3D ทำในคอมพิวเตอร์ ทุกอย่างถูก render ในคอมพิวเตอร์และโชว์งานในคอมพิวเตอร์หรือในภาพที่เป็นดิจิทัลอยู่แล้ว แต่ว่า มันยังจับต้องไม่ได้ มันยังมองไม่เห็น 360 องศา แต่ในอนาคต 3D ที่เป็น 3D ในคอมพิวเตอร์ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ จะไปเติบโตใน Metaverse เพราะว่าใน Metaverse มันสามารถมองเห็นได้ครบหมุนรอบตัวเลย 360 องศา และมันเหมาะกับงาน 3D งานดิจิทัลมากๆนะคะ หรือแม้กระทั่งงานศิลปะทั่วๆไปที่ไม่ใช่ 3D อาจจะเป็น 2D ก็ตาม มันก็จะเข้าไปปรับ ให้เกิดมูลค่า ให้คนที่สนใจงานศิลปะจับต้องได้มากยิ่งขึ้นด้วย Metaverse NFT นั่นเอง ก็วันนี้เป็นข่าวที่มีหลายๆศิลปินที่เขามีชื่อเสียงอยู่แล้ว แล้วเขาทำงานด้านนี้อยู่แล้ว เขามองเห็นว่า NFT ใน Metaverse ของอนาคต น่าจะเป็น ตลาดที่สำคัญมากๆนะคะ ใครมีฝีไม้ลายมือในด้าน 3D หรือ 2D ก็ตาม หรือทำ NFT อยู่ก็ตาม เห็นข่าวนี้ นำข่าวนี้ลองไปปรับ พิจารณา ดูความเหมาะสม ดูความสามารถของเรา ดูกระแสที่มันกำลังเกิดขึ้น แล้วไป adapt ใช้ให้เข้าตรงกลยุทธ์ที่มันกำลังจะเกิดในอนาคตดูนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในสิ่งที่รักในสิ่งที่ทำ แล้วทำมันให้เต็มที่ที่สุดในวันนี้เท่าที่เราจะทำได้ เจนเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเสมอนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ